มาจ้า มาผ่ามะละกอสุกกินกันค่ะ มะละกอ เอ่อ แก่สุกแบบว่าสุกคาต้น เก็บมาจากสวนหลังบ้านค่ะ ไม่มีเม็ดเลย มีเม็ดใหญ่ๆอยู่แค่สองสามเม็ดเองค่ะ ไม่ต้องปอกแบบสวยงามเนาะ ปอกกินเองค่ะ ปอกชิมดูว่ามันจะหวานไหม
ชิมดูสิ
หวานค่ะ หวานมาก ไม่ ไม่ขมเลยค่ะ หวานอร่อย